ดูดิหน้าเท่าโนอาเลย
ไม่หรอก
<laughs> ตำข้าวเหนียวไก่ย่างหมูย่างแคบหมูแตงไทยเผือกแตงโม ทุกอย่างนี้มาจากในสวนของเราค่ะ
โอ้มาจากไหนโอ้ส้มตำไม่กินนานแล้ว
ค่ะวันนี้เราจะกินส้มตำกันนะคะ ก็เลยมาเก็บวัตถุนะคะ วัตถุดิบหลักเลยก็คือมะละกอ เดี๋ยวให้น้องอาเขาลองตัดดูนะคะ
อันนี้ต้นตากเหรอ
ใช่ลูกใหญ่ไหมลูก
อ๋ออันนี้อยากจะได้อันนี้อ่ะ
ต้องเอาลูกใหญ่ที่สุดคือลูกล่างลูก
อันนี้เหรอ
ข้างล่างสิใหญ่ที่สุด
อันนี้
ใช่หนักมากเลยนะ
น้ำน้ำมีเยอะอ่ะ
อืมอืม โนอาจะเป็นคนตัดหรือว่าเออโนอาตัดก็ได้เดี๋ยวนะเดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่เป็นคนอุ้มเดี๋ยวกันนะ เดี๋ยวเธอไปข้างหน้าหน่อยเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่ง
なんかついてるね、パパ。
อุ้ยอย่าไปทำอย่างนี้สิเดี๋ยวยางออกนี่โนอาเห็นไหมมันมีขั้ว
ここ
ตัดสูงๆหน่อยสิ
ここ
สูงขึ้นหน่อย
ここ
เอาแม่ตัดเองก็ได้มา นี่ โอ้ได้แล้ว นี่ค่ะมะละกอน่ารักไหม
อันนี้ได้ว่าน่ารักเหรอ
มันกลมๆเหมือนโนอะเลยเนี่ย
ไม่เหมือนหรอก
โอ้ลูกนี้น่าจะหนักนะเนี่ยหนักเป็นโล
ว่าหน้าแดงกว่า
ดูดิหน้าเท่าโนอะเลย
ไม่หรอก
<laughs> เปื้อนเลย ไปไปเก็บอย่างอื่นกัน
<laughs>
นี่โนอะแม่จะเก็บมะเขือ ส้มตำก็ต้องใส่มะเขือสีเหลืองด้วยนะนี่
เออ
ใช่
หวานไหม
นี่ว่ะโอ้มะเขือเขียวก็ลูกย้ายใหญ่ดูดิ เก็บไปทำกับข้าวเลย
นอนขาเจ็บอ่ะ
ขาเจ็บอะไรแล้วลูกยุงกัด ไปเก็บถั่วฝักยาวกันก่อนไป อันนั้นโนอาช่วยถือให้แม่หน่อยนี่ถือตะกร้าไป
โอโมโซ
อืมถือไปตรงนู้นนะลูกตรงที่ปลูกมะระอ่ะ
ไหน มาได้อะไรอ่ะ
นู่นอ่ะ อ่ะเดินไปเลยลูก อ้าวงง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  อุ้ย ไม่รู้เป็นอะไรค่ะเผ่าพันธุ์ เผ่าพันธุ์ญี่ปุ่นเนี่ย กลัวแมลงเหลือเกิน เห็นแมลงอะไรนิดหน่อยโอ้โหกลัวกลัวยุงกลัวนั่นกลัวนี่กลัวจะคัน
当たり前でしょ。
อันตรายอะไรล่ะ
頭になんかついた。取って。
นี่ถั่ว
แม่เปียกน้ำอ่ะ
เปียกก็เปียกสิ พอเปียกก็เช็ดให้แห้งสิ เอาถือลูก
คันขา
คันก็เกาไง
ก็ไม่ได้
ไม่เห็นมันจะมีปัญหาอะไรเลย อ่ะโดนยุงกัดคันแล้ว นี่ค่ะเพื่อนเพื่อนมี
มา 虫がいる気持ち悪いな。
ไปเดินไป ไปที่ต้นพริก
พริกเป็นอะไรอ่ะ
พริกก็โทการาชิไงพริกอ่ะ
ใช่เหรอ
เออ โน่นต้นพริกโน่นลูกต้นพริก
ここ踏んでもいい？
เธอจะเดินเหยียบผักทำไมเราเธอก็เดินตรงนี้สิ
うるさいの？
เออ ไอติงตองไง ไปเดินไป
คัน
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว อันนี้คือพริกลูก
อืม
นี่พริก นี่โทกาลาชิลูกพริก เม็ดใหญ่มากเลย
ไม่ใช่เหมือนน้องไหม
เออพริกอ้วนเหมือนโนอะเลย อืม เราไม่กินเผ็ดเยอะเราก็ไม่ต้องใส่เยอะ
แม่これどうやって入れるの？ใส่ไหน
อะไรนะ หนูบอกว่าจะเอาถั่วใส่ตะกร้ายังไง ลองคิดดิ เออ ใส่ยังไงดี เออ แค่นี้ไม่เห็นต้องถามเลยว่าจะเอาถั่วใส่ตะกร้ายังไง
<laughs>
ไอ้ติงตอง เดี๋ยวแม่เด็ดมะเขือ อีกนิดนึง
คันอ่ะ
ไปไปไปเข้าบ้านกันไปไป ตอนนี้ก็กินได้แล้วนะคะนี่ เข้าไหน ออกทางนี้ก็ได้ลูก เดินไป อ้อมอ้อม
แม่ดูหน่อย
ถือก็ถือไปสิ ออกกำลังกายไง
เหนื่อยอ่ะ
อ่ะลูกลูกเดินไปทางนี้ลูก
ไม่ใช่แค่ต้องขนาดอ่ะ
อ่ะข้างไหนก็ได้เอาไป
ข้างนี้ไม่โดนแมลงเยอะอ่ะ
โอ้ยมะเขือนี่เยอะแยะเลยเนี่ย เอาไปไปไป อันนี้ก็ตำลึงอะค่ะเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวค่อยเก็บ ไปนู่นแล้ว
คันตูดอ่ะ
คันตูด เป็นสาว เป็นสาวพูดคันตูดได้ยังไง นั่น นั่น มะเขือเทศก็มีนะคะเพื่อนๆค่ะ มะเขือเทศอยู่ในนี้ค่ะ แม่แหม่มเนี่ยพยายามอาจจะปลูกทุกอย่างนะคะ ที่กินเลยค่ะ เพราะว่าเราอ่ะต้องพึ่งพาตัวเองนะคะ ให้ได้มากที่สุดค่ะ เพราะว่าตอนเนี้ยค่าเงินค่าอะไรที่ญี่ปุ่นก็โอ้โห คนญี่ปุ่นเองก็ลำบากกันเยอะนะ หนุนมะนาวค่ะ เดี๋ยวเราไปเก็บมะนาวตรงนู้น นี่ดูเลย ฮะ มันจะหนาวแล้วค่ะ สงสัยมันจะสุกไม่ทันแล้วเนี่ย ตอนแรกคิดว่าจะเก็บไปทำพันธุ์ เดี๋ยวเดินตรงนี้หน่อย มะนาว อุ้ย ตัวอะไรเนี่ย แมลง นี่ค่ะ มะนาวแม่แหม่มก็ปลูกนะ เห็นไหมเนี่ย โอ้ ต้นสูงแล้ว เดี๋ยวต้องตัด จิ๊กยังไงอะนอนทั้งวันเลยเนี่ยหืมเอ้ยเอ้ยเนี่ยพี่จีสุดหล่ออายุสิบสองปียังหล่อเหมือนเดิมอ่ะนอนนอนนอนลูกนอนนะ เดี๋ยวแม่แหม่มอยากเอามะละกอลูกนี้มาชั่งกิโลค่ะ ว่าหนักประมาณเท่าไหร่ อันนี้เป็นกิโลสองนะ ถึงสองโลไหมนะ อ๋อถึง โอ้เพื่อนๆลูกนี้หนักกิโลครึ่งค่ะอ่ะเดี๋ยวให้ดูนี่ยกมา นี่ค่ะลูกนี้หนักกิโลครึ่งคุณพระโอ้ลูกใหญ่มาก แม่แหม่มเคี่ยวน้ำเชื่อมนะคะไว้ใส่ส้มตำเนาะก็สูตรนะคะก็ตามที่ขึ้นให้เลยค่ะนะก็จะได้สูตรน้ำเชื่อมแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวแม่แหม่มจะตั้งไฟอีกสักหน่อย นี่ค่ะข้าวเหนียวของแม่แหม่มวันนี้ใช้ข้าวเหนียวญี่ปุ่นนะคะก็อร่อยค่ะนะเดี๋ยวนึ่งเยอะเลยเดี๋ยวแม่แหม่มก็จะแพ็คแล้วก็แช่แข็งเก็บไว้กินด้วยค่ะวันหลังอยากกินก็แค่เอามาเวฟนะคะก็นุ่มอร่อยเหมือนเดิมค่ะ แม่แหม่มทำ แคบหมูนะคะ ทำไว้เดี๋ยวทอดกินกับส้มตำสักหน่อย ทำไว้จะกินเมื่อไหร่ก็แค่เอามาทอดค่ะสะดวก ทอดแล้วก็เอาไปเสด็จน้ำมันรอให้เย็นนะคะต้องให้เย็นก่อนพอเย็นแล้วก็ปิดไม่ให้ลมเข้าค่ะก็จะ เก็บได้นาน อ่าหั่นแตงไทยใส่เดี๋ยวกินน้ำกะทิแตงไทยด้วย ลูกไหนหอม
ใช่จะกินน้ำกระเทียม
น้ำกะทิแตงไทยเหรอลูก
อ่า
อืม ได้เดี๋ยว ลูกนี้หอมกว่า เอาลูกนี้ดีกว่า มีทั้งพันลูกยาวพันลูกกลมค่ะเพื่อนๆลูกนี้คั่วหลุดเองด้วยนะ แล้วก็เมล็ดอะค่ะเก็บไว้ปลูก ปลูกได้เมื่อปีที่แล้วก็เอ้ยไม่ใช่ ปีที่แล้วก็ปลูกจากเมล็ดที่เก็บเองนี่ค่ะว้าย เนื้อสวยหอมเชียว เดี๋ยว ของปีนี้นะคะแม่แหม่มก็เก็บเมล็ดพันธุ์ไว้เยอะแล้วนะ อันนี้เก็บไว้ปลูกปีหน้าได้ เก็บไว้หลายลูกแล้วค่ะ <laughs> ปีหน้าก็ปลูกอีกปีหน้าเราก็ได้กินแตงไทยอีก ค่ะแม่แหม่มผ่ามะละกอนะดูไม่มีเม็ดด้วยค่ะโหดีไหมมีเนื้อเยอะๆลูกใหญ่ๆไม่มีเม็ดด้วยเดี๋ยวแม่แหม่มจะขูดแล้วค่ะ กินเลยเหรอ
อืมใช้กับมือกินอร่อยนะ
ได้ได้เดี๋ยวแม่เอาช้อนมาให้
อืม อืม パパイヤポコポコ。
อืม
อืมอืม
กินได้ ปิดไอ้นี่ก่อนแสงมันสะท้อน
อืม
เอาช้อนให้ นัว
อะไรว่าไงกิน
กินเร็ว เพื่อนๆค่ะแล้วไม่ใช่มีแค่นี้นะมีชานมด้วย มีแม่แหม่มทำชาชานมด้วยจะกินชามะนาวก็ได้หรือชานมก็ได้อุ้ยดูดิน่ากินมากเลย
うん。
โนอาเร็วๆลูกเวลากินข้าวค่ะ
อืม
หนูเอาน้ำชาไหมลูก
อยากจะกินไม่ได้
ชานมเนาะ
うん。
เนี่ยแม่แหม่มมาชงชาใส่ใส่แบบนี้ไว้เลยนะ ชงชาวันนี้จะได้แบบกินแบบโอ้โห
うん。
น้ำกะทิแตงไทยใส่เผือกเพราะ
อ๋อ
น้ำกะทิอยู่ในตู้เย็น อันนี้แคบหมูแม่เพิ่งทอด
อืม
นี่หน่อย
อืมน่ากินจัง
นี่เห็นไหมคะเป็นชานมแล้วเนี่ย
พ่อขึ้นไม่ได้ดับมันมังเหรอ
นี่ค่ะ เดี๋ยวคนๆก็เป็นชานมละ นี่ลูกข้าวเหนียวกินเลยเยอะๆ
อืมโอเค
อืม
เดี๋ยวแม่ตำของแม่ก่อน มีแตงโมด้วยลูก
ไม่แก้มออีกเหรอ
เป็นยังไง
อืม
ในในนั้นนะเห็นไหมแตงโมอ่ะ
อืม
ของแม่จะกินตำปลาร้า ใส่ถั่วด้วย
ポコちゃん。
แม่ได้แล้วค่ะส้มตำของแม่
อืม
น่ากิน อืม
อืม มะละกอมีขี้ลูกอ่ะ
อืม
มะละกอจะมีขี้ลูก
เยอะแยะ เอานี่ปอกให้แล้วนี่อ่ะ
ไม่เป็นไรเนี่ยได้ละ ผมแค่กันเนี่ย เวลาต้มอ่ะต้องต้อง
อืม ทำแล้วเจาะรูแล้วแต่มันได้แบบนี้ไง
ก็ อ๋อ เป็นแบบพ่อ
ทำอย่างนี้ก็เร็วดี
อืม
อืม อ่าแม่จะได้กินแล้วค่ะ โหดู <laughs> เหมือนอยู่เมืองไทยเลย แม่กินส้มตำค่ะ แม่กินไม่เผ็ดนะคะ กินเผ็ดไม่ค่อยเก่ง อ่าแม่จะกินส้มตำปลาร้าโอ้ลืมใส่ปูเลยปูก็มีนี่นะ
แม่น้อยจะกินมังคุดอะ
หืม อยากกินมังคุด
อืม
อืม
覚えてるのか、マンクット。
うん。
อืม แม่แม่ยังจัดฟันอยู่ค่ะเคี้ยวลำบากเคี้ยวได้ข้างเดียวอยู่เนี่ย
น่าเคี้ยวเคี้ยวสบายปกติ
สบายเหรอ
อืม
อืม เด็กอะค่ะฟันเขาแบบไอ้นี่เร็วแต่เราแก่เราแก่แล้วไง ช้า อืม ข้าวเหนียวเดี๋ยวแม่แหม่มเหลือก็เอาแช่แข็ง
うん。
パパ、
อืม
うん。
来年にはもう歯が綺麗になってる。
กินนิดหน่อยมั้ย
อืม
ไม่แค่ไหนอ่ะไทยนิดหน่อยสิดูอ่ะ
ได้แกะก็แกะเลย จะกินไหนก็กิน
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรพอพอ มากไปอ่ะ เห็นไหมแล้ว
กินแล้วอิ่มแล้วเหรอ กินแตงโมไหมน่ะน้ำกะทิน่ะ
อีกโมนิดหน่อยนะกิน
ได้
นิดหน่อยสิ เดี๋ยวจะได้
หนูอิ่มแล้วเหรอลูกไก่กินให้หมดสิเมื่อกี้บ่นหิวอยู่อ่ะ
เอาละพอ
ไม่ได้บ่นหิวนะ
อืม
กินเนาะ
ส้มตำมันเงี้ยปวด
อืม
ไม่อะไรใส่ปลาหรอ
น้องกินเลย
ฮะ
จับสับปะรด
มากิน
หนูเอาซ่อมอะมาจิ้มแตงโมกินนะลูก อืม
อืมไม่ปลา
อืม
ก็จัง
กรอบ หนูกินยังอ่ะ
ยังไม่ได้กินนะ
อืมกรอบ อืม
โออิชิ
อืม
โออิชินะ
เจ้าขาวที่มาไหม ซ่อมจิ้มแตงโมกิน อืม
อืม
โหแตงโมยังมีได้กินถึงเดือนกันยา
食べるか？
うん。
やらない？
うん。
เมื่อกี้นี่บ่นหิวข้าว แสดงว่าไปแอบกินขนมก่อนกินข้าวใช่ไหม
うん。
กินนม แม่เห็นนะ
お、うちのがリアムポ
อืม
うん、どこちゃんの。
แล้วต่อจากนี้ก็ คงทำเมนูมะละกอเยอะเลยค่ะ แกงส้มมะละกอใส่ผักบุ้งเลย อืม อืม
うん。
เคี้ยวยากจัง
うん、甘いとすごい。でも、
うん。
หวานไหม
ワン。
甘い。
うん。
อืม อืมอืม แม่เคี้ยวยากจัง อืม
超甘々。
うん、ข้าวเหนียวแข็งนิดหน่อยอร่อยอ่ะ
ชอบเหมือนชอบกินข้าวเหนียวเหรอ อืม
แล้วข้าวเหนียวอ่ะ
うわ、
นุ่มดี
太るぞ。
ご飯よりข้าวเหนียวの方が美味しい。
太るの、こにょ。
น่าชอบข้าวเหนียว อืม
ねえ、มาถ่ายคลิปอยู่ไหมอ่ะ
ทำไมเหรอ
อืม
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 明日楽しいバドミントンやのは。
อร่อยจัง
明日は行かない。
ต้องไปลูก
日曜日行くの？
うん。
日曜日厳しいの行くの？明日行ったら日曜日バドミントンだろ？どっちがいい？
ตกลงจะไปตีแบดวันไหน
อืม
หยุดวันอาทิตย์ดีกว่ามั้งวันอาทิตย์เหนื่อย แล้วแต่นะ
まあ、火曜日と木曜日だったらにじかんでいいんだ。日曜日はさんじかん。たっぷり。
ไปพรุ่งนี้ล่ะ
え
日曜日？日曜日の本当に。本当に休みできないの？日曜日も疲れたから行かないわ。
เอานั่งกินดีๆสิลูก
ダメだろ？うん。
นั่งดีๆ ตูดนั่งให้เต็มเก้าอี้
ー。うん。
はい、ダメなにゃ。
อืม อืม
ข้าวเหนียวพูดอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวโนอากับพ่อแว่น พ่อแว่นต้องพาโนอาไปซ้อมเปียโนค่ะ
うん、じゃあ。
อืม
บอกกินยาพักผ่อนก่อนนะ
โอเคนั้น bye bye คุณลุงคุณป้านะคลิปนี้ไปก่อนนะคะ
สวัสดีครับ
แล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ